สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่น สิบ หน่วยบน ประจำงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรนะคะ เป็นสูตรสิบหน่วยบนนะ สิบหน่วยบนก็เราก็สามารถที่จะเสี่ยงเป็นคู่ท้ายได้นะคะ เราก็จะวางให้ทั้งหมดด้วยกัน เอ่อ ตามจริงอาจารย์จะวางให้สองสูตรนะคะ ก็คือสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง อันนี้อาจารย์เปลี่ยนใจนะคะ จะวางสามสูตรเลย จะได้เอาอีกสูตรหนึ่งมาเป็นตัวเปรียบเทียบหาได้ง่ายขึ้นเลยนะคะ ก็คืองวดที่ออกหก หกศูนย์สามนะ หกศูนย์สาม งวดนี้เลยนะคะท่านผู้ชม หกศูนย์สาม อาจารย์จะย้อนไปหนึ่งงวดนะ จะใช้งวดที่ออก สามเก้าห้า และล่างออก สี่สาม มาคำนวณเป็นตัวสูตรตามคำสั่งสูตรเลย ตัวแรกเลยนะ เราจะใช้หน่วยบนเลขห้านะ หน่วยครั้งที่สี่ก็เลขห้า ห้ากับห้าบวกกันเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม เอ่อ สูตรแรกเนี่ยออกมาที่หกศูนย์สาม มันจะได้ศูนย์สามเลยนะคะ ตัวที่ออกมานะ ศูนย์สาม ทีนี้ถ้าเรา มันยังไม่ออกเราก็จะไม่ทราบว่าจะกำหนดตัวไหนนะคะ เราก็มีวิธีการนะคะ เราจะใช้สูตร อันนี้จะเป็นสูตร Q นะคะ อาจารย์เคยสอนไปนะ สูตร A ถึงสูตร P ใช่ไหม อ่า ก็ประมาณ เอ่อ สิบหก สูตรนะ สิบหก สิบเจ็ด สูตรอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยว A ถึง P เนาะ ค่ะ อันนี้ต่อจากตัว P ก็เป็น Q ใช่ไหม A P แล้ว Q อาจารย์จะมี A นะคะ ตามจริงมี A ถึง Z เลย สูตรที่คำนวณไว้นะคะ คือสูตร A ถึงสูตร Z จะเป็นแบบสามตัวนะคะ สูตรนี้ก็เลยจากสูตร P มา น่าจะเป็นสูตร Q นะคะ ชอบเดินที่ สิบ หน่วยแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะเอาสูตร Q นะคะ มาเทียบให้ สูตรนี้เป็นสูตร Q แล้วเดิน สิบ หน่วย ต่อจากสูตร A ถึง P นะที่อาจารย์มีอยู่นะตามจริงมี A ถึง Z นะคะทุกวันนี้มี A ถึง Z แต่เลือกให้ไป A ถึง P แต่อันนี้อาจารย์จะใช้ Q เพราะว่ามันเป็นสิบหน่วยนี่ค่ะมันจะเป็นอยู่ที่สิบหน่วยเดินดีนะสูตรที่กำลังจะสอนนี่ก็สิบหน่วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะเอื้อกันนะคะ อาจารย์แถมให้อีกหนึ่งสูตรก็คือ จะเขียนไว้ตรงช่องนี้พอดีเลยเพราะมีช่องอยู่นะคะก็ งวดที่ออกหกศูนย์สาม หกศูนย์สามสูตรนี้จะเป็นเลขตัวจริงนะคะเลขห้า กับเลขศูนย์ มีสองตัว เหมือนก็คู่หน้านี้เลยนะห้ากับศูนย์ อันนี้บวกด้วยห้านะอันนี้เป็นสูตรระยะยาวนะคะยี่สิบสามงวดรวดเลยนะอันนี้ยี่สิบสามงวดไม่หลุดเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะยี่สิบสามงวด แบบไม่หลุดนะคะอันนี้เรามาเช็คอันนี้ได้ ศูนย์กับสามแล้วอยู่ที่สิบหน่วยเลยนะคะอันนี้ก็ ออกหกศูนย์สามถ้าเอาสิบหน่วยเราจะเอาแต่เลขสามนะคะไม่เอาเลขหกนะ เราจะได้ไม่งงนะคะเลขสามมันเข้าส่วนสูตรนี้ห้ากับศูนย์ก็เลขศูนย์ เราก็จะใช้ตัวแปรที่เป็นห้ากับศูนย์ ว่ามันชนฝั่งไหนนะคะมันชนฝั่งนี้นะชนที่เลขศูนย์ใช่ไหม ชนที่เลขศูนย์เราก็จะได้ศูนย์สามศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์หกแบบนี้เลยนะคะ จับได้แค่สามชุด อันนี้เลขเลข เลขศูนย์ใช่ไหมเอาตรงนี้เป็นตัวดูนะคะ หรือไม่งั้นก็เอาฝั่งนี้ก็ได้เป็นตัวดู สามสี่หกก็มันจะชนที่เลขสาม ถ้าชนที่เลขสามมันก็จะมาจับที่สามห้าสามศูนย์แบบนี้ก็ได้นะคะ เอา สามตัวฝั่งนี้เป็นตัวดูก็ได้แล้วมันจะได้น้อยชุดลงไปดีนะคะ ลองเช็คดูเนาะเราเอานี้เป็นตัวดูนะคะ เอ่อสามมาชนสามตัวนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาสามมาจับได้สามห้า แล้วก็สามศูนย์เอาตัวที่ชนแล้วกันตัวไหนมันมีตัวชนก็เอาตัวนั้น ที่เราที่จะทำให้เราได้น้อยตัวลงไปนะคะ สามชนกับสามตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ อันนี้ก็ห้ากับศูนย์ก็มาชนศูนย์ตัวนี้อีก ถ้าเอาศูนย์มาชน ศูนย์มาชนศูนย์ เราก็เอาสาม ไม่ได้เนาะ เดี๋ยว ศูนย์ก็ศูนย์ สามชนสาม ก็สามห้าสามศูนย์เอาแบบนี้แล้วกันเนาะสามห้าสามศูนย์สามห้าสามศูนย์ ใช้สามนะชนสาม สามชนสาม แล้วก็ตัวส่วนที่เหลือนี้ก็เป็นตัวจับ เอาแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะได้คู่สามห้าแล้วก็สามศูนย์นะ มันก็จะได้คู่สามออกมาที่หกศูนย์สามไม่ได้คู่นี้นะ เอาแบบนี้แล้วกัน ลองไล่ไปทีละงวด ต่อไปงวดที่สอง งวดที่สอง เราเอาหน่วยบน จารย์เปิดก่อนนะ ออกไอ้หกศูนย์สาม หน่วยบนเลขสามนะ เลขสาม มาตั้ง แล้วก็หน่วยครั้งที่สี่ก็เลขสาม สามก็สามก็เป็นหกบวกสามเป็นเก้านะคะ เราได้หก กับเก้า ส่วนสูตรนี้นะได้สอง สูตร คิว นะ สอง สาม ห้า แล้วสูตรตรงกลางนี่ ได้เจ็ดกับสองนะคะ เจ็ด กับสอง ตัวนี้บวกห้านะ เจ็ดกับสอง หกกับเก้า ไม่มีทั้งสองอันนี้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาสองตัวนี้ที่เป็นตัวชนเป็นหลัก คือ คือเลขสอง ค่ะ เลขสองนะ คู่นี้ เราก็จะเอาสองมาจับกับ สองหก แล้วก็สองเก้า เราได้เลขสองนะ แล้วก็สองหก สองเก้า มันก็จะได้คู่ สองหก คู่นี้ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ขอปากกา สีเขียว สอง อันนี้สาม อันนี้เลย อันนี้สอง นี่เลย แล้วก็จับไปแล้วก็จะได้คู่สองหก แบบนี้ ก็จะได้แค่สองชุดระหว่างสองหกแล้วก็ สองหกกับสองเก้า ก็เข้าไปที่คู่สองหก ได้สองคู่ ต่อไปงวดที่สามอ่า งวดที่สามที่ออกที่หกสองหก หน่วยบนเลขหก แล้วก็บวกหน่วยครั้งที่สี่เลขเก้า อันนี้หน่วยบนเลขสาม หน่วยครั้งที่สี่เลขสาม หกกับเก้าก็เป็นสิบห้า ห้าบวกกับสามเป็นแปดนะ ออกมาที่สี่แปดหนึ่งนะ อันนี้ตัวออก มันเข้าเลขแปดเนาะ แล้วมาดูสูตรนี้ ที่ออกสี่แปดหนึ่ง ได้หกกับหนึ่ง ได้หก กับหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่มีอันนี้กับตัวนี้ไม่มีชนซ้ายขวามันจะชนห้าแปดแล้วก็เจ็ดแปดเก้าจะได้คู่นี้ ตัวนี้ นี่ ได้เลขแปดนะ ฝั่งนี้หาไปได้เลขแปดอันนี้ไม่มีเพื่อนใช่ไหมเราก็จะจับเป็นแปดหกแปดหนึ่ง ติดตรงนี้ด้วยเดี๋ยวตรงไหนที่ติดอาจารย์จะไม่เขียนให้เนาะอันไหนที่ไม่ติดก็จะเขียนให้ไปเป็นตัวอย่างนะคะ ออกมาที่ สี่แปดหนึ่งนะสี่แปดหนึ่งก็จะได้ตัวนี้ได้เลขหนึ่งมันก็จะได้คู่นี้แปดหนึ่ง มีตัวอย่างได้สี่ห้างวดแล้วนั้นมันจะติดตัวที่อาจารย์เขียนไว้เนาะ แปดหนึ่งนะ โอเค ค่ะ ก็จะ อันนี้สามงวด ต่อไปงวดที่สี่ ตรงที่ออกสี่แปดหนึ่ง หน่วยบนเลขหนึ่ง หน่วยครั้งที่สี่เลขเจ็ด หนึ่งกับเจ็ดบวกกันเป็นแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะ ได้แปดกับหนึ่ง จะเห็นตัวชนแล้วเลขแปดเดี๋ยวดูตรงนี้สิ แล้วแต่เราจะเลือกนะถ้ามีตัวชนถึงสองสูตรหรือว่าจะสูตรเดียวดู ห้า เก้าแปด ได้สี่เก้า สี่กับเก้า ชุดนี้มันจะเกิดจากการบวกห้านะ สี่กับเก้าอันนี้ก็ชน เอาสี่กับเก้าก็ชนเก้านะเอาเก้ามาจับกับฝั่งนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาแปดนะคะ ตัวที่เป็นเลขแปดนี่ก็ได้แล้วก็มาจับฝั่งที่เหลือเพราะฉะนั้นอาจารย์ตัดสินใจเอาตัวนี้นะ เอาแปดกับแปดนี้มาจับ ต้องตัดสินใจเอาสักคู่หนึ่งนะ เอาคู่นี้ จะเอาคู่ไหนก็ได้ที่มันเป็นตัวชนเลือกมาหนึ่งตัว เอาแปดกับแปดแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาแปดมาจับกับคู่ที่เหลือก็จะเป็นแปดสี่กับแปดเก้า แบบนี้เลยนะมันก็จะเข้าคู่ แปดเก้านี่นะแปดเก้าเก้าแปดเข้าคู่นี้นะ อันนี้ก็ได้ที่เลขเก้า ก็จะได้แปดเก้าโอเคตามนี้ ตัวนี้มันก็จะได้ถึงสองตัวเลยนะแต่ว่าอาจารย์ทำแบบนี้แล้วกัน แล้วให้มาดูช่องหลังนี่ ได้คู่แปดเก้าโอเค ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่ห้าอ่ะ งวดที่ห้าที่ออกห้าเก้าแปดเรามาดูตัวแรกก่อนหน่วยบนเลขแปด หน่วยครั้งที่สี่เลขศูนย์บวกกันได้แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้แปดกับหนึ่งนะแล้วสูตรตัว คิว นี่ได้หกเจ็ดเก้าอันนี้ไม่มีตัวชนแล้วใช่ไหมถ้าไม่มีตัวชนเนี่ยมันจับแบบนี้มันจะได้หกชุด ตัวหนึ่งก็ได้สามชุดอีกตัวหนึ่งก็ได้สามชุดเป็นหกชุดเราจะทำหกชุดให้เหลือแค่สองชุด เราก็มาดูสูตรช่วยนะคะซึ่งเป็นสูตรสิบหน่วยเหมือนกัน อยู่ในงวดที่ออก หนึ่งหนึ่งหก อันนี้ได้หกกับหนึ่ง หกกับหนึ่งนะแล้วแต่ใครจะเลือกชนฝั่งไหนนะคะ เราเอาตัวมากชนดีกว่าเราจะได้เหลือตัวน้อยไปจับตัวน้อยนะคะเอาเลขหกนะคะท่านผู้ชม หก ตัวนี้มาชนกับไอ้สามตัวนี้ หก กับหก ตัวนี้แล้วกัน อาจารย์ก็ขีดเส้นมานี่มาหาตัวที่ สามตัวนี้ หกกับหกชนกันเนาะเราก็ได้เลขหก เราเอาเลขหกมาจับกับคู่นี้ก็คือหก หก แปดแล้วก็หกหนึ่ง แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ คู่หกหนึ่ง สูตรนี้แปดกับหนึ่งได้หนึ่ง สูตรนี้หกกับหนึ่งนะได้สองตัวเลยทั้งหกทั้งหนึ่งนะแต่เราเอาเลขหกเพราะว่ามันมาชนตัวนี้ ทำแบบนี้นะคะท่านผู้ชม หนึ่งเราก็ไม่ต้องเอาแล้วเนาะเพราะว่าเราเอาหกมาชนนี่เราเลือกหกแล้วเราก็มาจับกับคู่นี้ส่วนอันนี้ก็จะได้เลขหนึ่ง ค่ะแบบนี้จบ จากหกชุดเราก็หาได้สี่ชุด อ่าสมัยสูตรนี้หาไม่ได้แล้วนะมันติดตัวติดตัวที่อาจารย์เขียนไว้ตัวสรุปไม่ต้องนะเดี๋ยวอาจารย์วงกลมให้ไปเลย เอ่องวดที่ออกหกเก้าศูนย์ หกหนึ่งหนึ่งหกก่อน แล้วมาออกหกเก้าศูนย์เราจะมาดูที่หน่วยบนเลขหก หน่วยครั้งที่สี่เลขสี่บวกกันได้ศูนย์นะศูนย์บวกสามได้สามนะคะท่านผู้ชมอันนี้เราก็มาดู หก อันนี้ไม่มีตัวชนเลยเนาะสองตัวนี้ไม่มีชนชนถ้าจับแบบนี้จะได้หกชุดเดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะหกเก้าศูนย์ สี่กับเก้า สี่กับเก้าฮะเราก็จะใช้ฝั่งนี้เลขเก้ากับเลขเก้าฮะชนกันนะเราก็ได้เลขเก้า อ่าเราก็ได้เลขเก้าตัวนี้ฮะท่านผู้ชมชนกัน แล้วเราก็มาจับเป็นเก้าศูนย์แล้วก็เก้าสามมันก็จะได้เก้าคู่เก้าศูนย์ผ่านนะคะ มันไม่มีหม่องเขียนแล้วเนาะ เอาไว้สรุป ต่อไป งวดที่เจ็ด งวดที่เจ็ดนะ งวดที่ออกห้าเก้าเออ งวดที่ออกหกเก้าศูนย์เราเอา เอ่อหน่วยบนนะเลขศูนย์ แล้วก็หน่วยครั้งที่สี่อันนี้ออกศูนย์เจ็ดศูนย์ก็เอาเลขศูนย์ศูนย์กับศูนย์บวกกันได้ศูนย์ศูนย์บวกสามได้สามเราได้ศูนย์กับสามนะออกมาห้าเก้าสามอ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน แปดเก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชมมันจะได้หกชุดนะมันจะได้หกชุดก็คือ เอ่อ คู่ สามเก้าคู่นี้ แต่เราจะทำให้เหลือสี่ชุดอาจารย์ก็จะใช้สูตรที่เจ็ดเออสูตรที่สามมาช่วย ในงวดที่เจ็ดนะ ห้าเก้าสามได้เก้ากับสี่นะ เก้ากับสี่ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ไม่ชนกันอันนี้ก็จับได้ สี่ชุดนะ เออหนึ่งชุดสองชุดอ่ะ ไม่แน่เนาะสองชุดแต่ว่าถ้าเราทำเหมือนเดิมเราก็จะดูศูนย์กับสาม แปดกับเก้าอันนี้เอาเก้า มาซึ่งมันจะมาชนกับตัวนี้ เก้า กับเก้าอ่า เราก็เอาเก้ามาจับเป็นเก้าศูนย์เก้าสามมันก็จะได้เก้าสาม โอเค ก็จะได้สี่ชุด อ่าแบบนี้เนาะ เขียนไม่ได้นะมันไม่มีที่ให้เขียนเอาแค่นี้แหละ ต่อไปงวดที่แปดเลย งวดที่แปดเราก็เอาห้าเก้าสามมาทำเป็นตัวสูตร หน่วยบนเลขสามหน่วยครั้งที่สี่ออกเจ็ดสามสี่ก็เอาเลขสี่มาสามกับสี่บวกกันเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสามเป็นสิบออกห้าศูนย์สามเออห้าศูนย์สี่นะพูดผิดนะขอโทษนะสูตรห้าศูนย์สี่ แล้วอันนี้ก็ก็ได้คู่เลยนะอันนี้สาม และนี้อีกสามก็เป็นหกชุดเพราะว่าอันนี้เจ็ดศูนย์กับศูนย์สี่เนี่ย มันจะเข้าตัวนี้ใช่ไหม เราอยากได้แค่สองชุดเราก็หาตัวช่วยนะ ห้าศูนย์สี่มันได้สี่กับเก้า สี่กับเก้าเราก็มาดูฝั่งเลขสี่นี่มัน สี่มันมาใกล้ ชนกับฝั่งนี้ เอาอาจารย์เอาปากกาสีเขียวนี่ลากมานะคะที่เป็นเลขสี่ หาตัวชนได้แล้วคือเลขสี่ เพราะฉะนั้นเราก็เอาสี่มาจับนะได้สี่เจ็ดกับสี่ศูนย์ได้สองคู่นะสี่เจ็ดกับสี่ศูนย์แล้วมันก็ออกไปที่ห้าศูนย์สี่ เราก็จะได้คู่ศูนย์สี่ไปหนึ่งคู่ สองคู่มาหนึ่งคู่ สาธุก็ขอให้มันเข้านะ ต่อไปงวดที่เก้า งวดที่เก้าเราก็เอาตรงห้าศูนย์สี่มาดูก่อน หลักหน่วยบนเลขสี่ นะ แล้วก็หน่วยครั้งที่ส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 องหกก็เอาเลขหกมา เอาบวกกันเป็นสิบ ศูนย์บวกสามได้สาม ได้ศูนย์กับสาม เฉพาะศูนย์นี้สูตรเดียวได้สองตัวเลย แต่เราต้องทำเหมือนเดิม เพราะว่ามันยังไม่ออกเรายังไม่ทราบว่ามันจะมาแบบไหน เราก็ลองทำเหมือนเดิม สี่กับเก้าใช่ไหม อันนี้จะเป็นออกที่ห้าศูนย์สามนะ ก็เอาแปดกับสามมาตั้ง แล้วก็ดูฝั่งนะคะ สามจะเอามา ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้อาจารย์ต้องการเอามากระทบฝั่งที่เยอะเพื่อเราจะได้ตัวที่น้อย เออก็เอาสามตัวนี้นะ มากระทบกับสามตัวนี้ดีกว่านะคะ อาจารย์ทบเลยนะ สามกับสาม เพราะฉะนั้นเราได้เลขสามแล้ว อ่ะ ตอนนี้หวยมันยังไม่ออก เราก็ไม่ทราบใช่ไหม เราก็มาจับเป็นสามศูนย์ สามศูนย์ แล้วก็สามสาม สามศูนย์ สามสาม นะ ก็จะเจอห้าศูนย์สาม ก็จะได้คู่สามศูนย์ อันนี้กับอันนี้มาจับกัน โอเค จบ แต่ตัวไหน อันนี้สามใช่ไหม สามเราได้ตัวนี้แล้วนะ แล้วศูนย์เราก็มาได้ตัวนี้ โอเค ตามนี้เลยนะ ต่อไป งวดที่สิบ เข้าใจที่อาจารย์พูดเนาะ อาจารย์จะไม่ใส่สีเลขสามนี่นะ เพราะว่าเราเอา คู่นี้มาจับกับแค่เลขศูนย์ตัวนี้ จะเป็นคู่สามสามแล้วก็สามศูนย์ เราก็จะเอาตัวนี้ ต่อมา งวดที่ออกห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม หลักหน่วยก็ต้องเลขสามแน่นอนตัวนี้ แล้วก็หน่วยครั้งที่สี่ก็หกสี่เจ็ด ก็เอาเลขเจ็ดมา สามก็เจ็ดบวกกันเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามนะ และอันนี้ก็มีเลขสามอยู่แล้วนี่เราสามารถชนสามกับสามได้เลย แต่อาจารย์เดี๋ยวเขียนที่สูตรหนึ่งก่อน สูตรหนึ่งงวดที่ผ่านมานะ งวดที่ออกสามสามหก สูตรนี้ได้หนึ่งกับหก อันนี้เป็นสูตรระยะยาวนะคะท่านผู้ชม หนึ่งกับหก สูตรระยะยาวตัวสูตรก็ยาวตามตัวเลขไปด้วยนะ สูตรนี้เป็นเลขตัวจริงกับเลขตัวแทน โอเค อันนี้หนึ่งกับหก หาขวาหาซ้ายไม่มีเลยเนาะ หนึ่งกับหก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยตัวนี้แล้ว สาม มานี่เลย เลขสามตัวนี้ เราก็วงกลมไว้เลยเลขสามที่เราทำได้แล้ว จบ อันนี้เราเอาสาม เราก็จับเลย อันนี้มีพื้นที่เนาะ เขียน ไม่ต้องเขียนหรอกเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่มีที่เขียนอยู่ดี เราไม่ต้องเขียนนะ เราได้คู่สามใช่ไหม เราจะได้สามหนึ่งแล้วก็สามหก เราก็จะได้คู่นี้ สอง สองตัว เพราะฉะนั้นตัวนี้เอาหก ตัวนี้เอาสาม เอฟ ซี ช่องอาจารย์เก่งจะตายเนาะไม่เป็นไรไม่ต้องเขียน นี่ ตัวนี้เอาหก สองอันนี้เอาสามจบ อันนี้มางวดนี้เลยนะคะ งวดที่เราจะใช้ ชนน้อง แป๊บหนึ่ง โอ้อาจารย์อุตส่าห์ไป ไปถอยน้องมาเนี่ยเดี๋ยวซิเนี่ยท่านผู้ชมน่ารักไหมนี่ อาจารย์ไปที่ ห้างมาเนาะแล้วก็ เนี่ยอยากได้เนี่ยแต่มันไม่ได้ง่ายนะคะท่านผู้ชมมันต้องใช้แบบกล่องสุ่มเนาะ เนี่ยไปสุ่มมาได้น่ารักจัง นี่เอาไว้ดูเล่นแกลาเหงา เนี่ย หาย้ายที่ก่อน โอ้สาวางไว้ตรงนี้มันโดนสมุด จานนี้มีคุกกุกกิ๊กนะ ขยับไปหน่อยเนาะมันโดนน้องเมื่อกี้นี้ ว่าที่สิบเอ็ดนะหน่วยบน หน่วยบน ออกมาที่สามสามหกก็เอาเลขหกมาเลย ต่อไปก็คือหน่วยครั้งที่สี่นี่ค่ะครั้งที่สี่เลขสี่อยู่นี่นะก็คือเลขแปดนี่เลย ถึงที่ออกสามสามหกนะอยู่อันเดียวกันนี่เลขแปดตัวนี้ เอาเลขแปดมาบวกกับสี่เป็นเออแปดบวกกับหก หกกับแปดบวกกัน เป็นสิบสี่สี่บวกสามเป็นเจ็ด เนี่ยตรงเนี้ย เราก็รอผลเลยว่าสูตรแรกเนี่ยที่อาจารย์สอนเนี่ยจะเป็นเลขอะไรที่มันจะเข้าติดสิบในสิบหน่วยใช่ไหม อันนั้นอาจารย์ก็เอามาให้เลยตัวนี้ถ้าจับกันจะได้หกชุดมันไม่ชนพอดีนะมันไม่มีตัวชนนะท่านผู้ชมก็ง่ายเลยเนาะมันก็เป็นหกตัวใช่ไหมก็จะเป็นสี่ สี่แปดสี่เก้าสี่หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งในทำนองเดียวกัน ลองดูนะสูตรไหนจะเดินสูตรไหนจะไม่เดินอันนี้อาจารย์ไม่ทราบได้นะสำหรับงวดนี้สูตรนี้ได้ที่เลข เลขแปดนะคะแล้วก็เลขสาม นี่ สูตรนี้ยาวมากเลยนะท่านผู้ชม ถ้ามันเข้าใครอยากได้ก็ทักเข้ามา แปดสามนะคะนี่ อันนี้กับอันนี้ก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะอันนี้กับอันนี้ก็อันนี้ ไม่มีอันนี้ใช่ไหมไม่มีสูตรสองตัวเนี่ยคู่นี้ ก็มีอย่างนี้แต่ถ้าเราปิดตัวนี้ เนี่ย แหมอันนี้ก็ได้แหละอันนี้ก็ได้สี่ชุดเลยฮะ สี่สี่แปดสี่สามเจ็ดแปดเจ็ดสามอ่ะถ้าเกิดเราทำเหมือนเดิมที่เราเคยทำมาเอาหมดเลยเราก็ทำอย่างเก่า มาดูฝั่งนี้มันมีเพื่อนไหมอ้าวมันมีนะท่านผู้ชม ถ้าทำทำมาแล้วสามอันนี้ไม่มีเพื่อนเลยไม่มีพวกอย่างที่เราเคยทำมาทั้งหมดสิบงวดก็แย่เลยอันนี้มีนะคะเลขแปด นี่ อ้าวเลขแปดนี่แหละเอานี่แหละ เขียนขีดมานี่เลยนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะยืนแปดนะคะอ่ะ มันได้เลขแปด เลขเลขแปดนะ โอเค ได้เลขแปดเราก็จับ ถ้าจับแบบนี้นะท่านผู้ชมมันก็จะได้เดี๋ยวอาจารย์จับให้ตรงไหนดีเนาะตรงนี้แล้วกันเนาะเพราะว่ามันแค่สองคู่เองนะตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ขอขอพื้นที่ตรงนี้ อ่าปากกา แปดนะก็เป็นแปดสี่กับแปดเจ็ด จับเลยนะคะแปดสี่ แล้วก็แปดเจ็ด นี่แหละ จะได้แบบนี้ สองชุดนี้เท่านั้นนะคะสำหรับงวดนี้ มีโอกาสถูกไหมท่านผู้ชม นี่ และไอ้เลขแสนเป็นสามนะ มีสามสี่เจ็ดอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะนี่สามสี่เจ็ด ตัวเด่นสำหรับงวดนี้อาจจะอยู่หลักร้อยก็ได้หลักสิบก็ได้หลักหน่วยก็ได้นะแล้วแต่แต่เนี้ยเราทำมานะ สี่แล้วก็เจ็ดอยู่นี่เลยสี่กับเจ็ดเห็นไหมท่านผู้ชมตัวนี้ เลขสี่ แล้วก็เลขเจ็ด นี่นะ มีโอกาสมานะคะมีโอกาสได้ด้วยนะ ลองเช็คดูถ้ามันไม่ไปหลักร้อยนะมันอาจจะมาตรงนี้เพราะว่าอันนี้เราทำสิบหน่วยใช่ไหม ก็จะได้สองคู่ อันนี้ก็จะเลขสี่แล้วก็เลขเจ็ด เลขสี่ก็สวยนะสี่กับเจ็ดอันนี้เราก็หมายมั่นปั้นมือไปที่เลขแปด แล้วก็เพราะว่าเราทำเหมือนเดิมมาใช่ไหมมันแปดเนี่ย มันชนตัวฝั่งทางนี้ ชนฝั่งนี้แล้วเราก็เอาแปดไปจับกับสี่กับเจ็ดนี่เราก็จะได้สองชุดนี้ก็คือแปดสี่แล้วก็แปดเจ็ด ทีนี้ถ้าแปดเจ็ดนะท่านผู้ชมมันจะอยู่ในตัวเยี่ยมหมดเลยแปดกับเจ็ดเนี่ยเขาจับไม่ค่อยสวยก็จะสวยที่แค่แปดสี่ ตัวนี้ เพราะว่า ถ้าเรายึดสิบหน่วยของเยี่ยมและคู่ขวัญอันนี้เราได้แล้วนะตัวนี้ แปดสี่นะ แปดเจ็ดนี่ไม่เอานะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเนี่ยแปดกับเจ็ดอยู่บรรทัดเดียวกัน เราต้องการคู่และไอ้หนึ่งสองสามสี่ เนี่ยมันอันนี้อันนี้เยี่ยมอันนี้คู่ขวัญนะนี่แปดสี่เราจะได้คู่แปดสี่ ดูที่แปดสี่แล้วอยากให้สำรองแปดสี่ก็ไปคือสำรองไว้นะถ้าเกิดเราเอาอันนี้กับอันนี้มาจับกันมันก็จะมีคู่ แปดสี่ใช่ไหม มันไม่มีเนาะในเนี้ย ก็เอาตามนี้แล้วกัน แปดสี่ ถ้าเราจับแบบนี้แล้วเอาแปดสี่นะท่านผู้ชมแต่ถ้าเราไม่เอาสูตรนี้มาช่วยเราเอาสี่เจ็ดกับ กับแปดเก้าหนึ่งมันซึ่งมันเลขมันไม่ซ้ำมันไม่ชนกันอยู่แล้วมันก็จะได้ทั้งหมดหกชุดนี้นะคะ แล้วถ้าเป็นแปดสี่กับแปดเจ็ดอาจารย์เน้นแปดสี่ใช่ไหมอันนี้ก็แต้มสองแต้มบนนะคะแต้มสองตัวบนเนี่ย แต้มสองได้ด้วยนะอันนี้แต้มได้นะคะแต้มสอง นี่ได้ อันนี้ไม่เอานะเพราะอยู่บรรทัดเดียวกัน โอกาสการมามันก็ยากนะคะ คู่นี้มันมีมันมีเยี่ยมกับเขาเรียกอะไรสูตรคู่ขวัญค้ำคอเราอยู่นะคะเราก็ต้องดูสูตรเหล่านี้ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นสูตรที่เราติดตามมานะเพราะนั้น ตัวนี้ก็จะเป็นชุดแปดสี่นะคะถ้าจะแนวทางของสี่เก้าตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ก็จะหลุดไป ตัวนี้นะจะหลุดไม่มีไม่มีก็จะเป็นชุดสี่เก้าตัวนี้นั้นสี่เก้าถ้าเป็นเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าตัวนี้มันก็อยู่บรรทัดเดียวกัน อันนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะมานะคะ แล้วก็สี่หนึ่งก็อยู่บรรทัดนี้ก็ไม่น่าใช่ ที่ได้แต้มนะ ที่ได้แต้มห้าเนี่ยไม่น่าใช่เจ็ดแปดอยู่บรรทัดเดียวกันก็ไม่น่าใช่นะ ส่วนเจ็ดหนึ่งนะท่านผู้ชมเจ็ดหนึ่งแต้มแปดก็ไม่มีอย่างนี้ไม่น่าใช่นะ ก็พยายามค่อยๆเคลียร์ค่อยๆตัดไปสี่แปดโอเคถ้าจะเป็นสี่เก้า สี่เก้าเป็นแต้มสามใช่ไหมสี่กับเก้าก็จะเป็นคู่นี้ก็น่าจะก็น่าจะกันไว้ได้นะคือตัวนี้กับตัวนี้สี่กับเก้าคู่นี้นะสี่เก้าแต่ไอสูตรนี้ก็จะหลุดไปนะก็สุดแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเพราะว่าสี่เก้าก็อยู่คนละบรรทัดอ่าถ้าเกิดก็ใครจะดูในในเยี่ยมก็จะเอาแปดหนึ่งเก้าหนึ่งคู่นี้ก็ได้เพราะหลักหน่วยเราได้สี่กับได้หนึ่งนะได้สองตัวนี้แต่ถ้าเราทำมาตามแนวของมันที่ได้สี่ชุดมันก็จะได้คู่นี้แปดสี่อ่ะแปดสี่เป็นตัวยืนแล้วก็ถ้าเป็นตัวกันก็จะเป็นเก้าสี่กับเก้าหนึ่งนะเก้าเพราะว่าฝั่งนี้มันจะเป็นแปดหนึ่งไม่ได้อันนี้ก็จะหลุดเอาแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยจะไปเลือกในเยี่ยมก็ได้หรือจะเลือกในนี้ก็มีอยู่แค่นี้เผื่อเผื่อสูตรพวกนี้มันเข้ามันหลุดนะคะท่านผู้ชมถ้ามันเข้าก็ดีไปถ้ามันหลุดก็ไปยึดที่เยี่ยมก็ได้แต่จะเป็นทั้งหมดสี่สี่สิบหกชุดสิบหกชุดแล้วก็เอาแต้มมาตัดก็และก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะอันนี้อาจารย์ทำมาฝากให้เนาะเดี๋ยวอาจารย์ขอปิดสีก่อนนะเดี๋ยวมันแห้งนะแล้วก็จะลดหน้าจอให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมได้แคปไว้นะคะวันนี้เป็นวันหยุดนะท่านผู้ชมก็พักผ่อนนะให้มีความสุขนะเป็นวันอาทิตย์แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์ค่อยเรียนหนักๆนะอาทิตย์เอาเบาๆไปก่อนนะเดี๋ยววันจันทร์ค่อยเรียนหนักๆนะคะอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ